มาธานุสบาม นักปรัชญาผู้เชื่อมโยงความคิดกับการกระทำและพลังแห่งความเห็นอกเห็นใจ สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ มาธานุสบาม นักปรัชญา นักวิชาการ และนักเขียนผู้ทรงอิทธิพลชาวอเมริกัน ผู้ซึ่งงานของเธอได้เชื่อมโยงปรัชญาเข้ากับประเด็นสำคัญในโลกจริง เช่นสิทธิมนุษยชน ความยุติธรรมทางสังคม และคุณภาพชีวิต มาธานุสบามเกิดในปี 1947 ในครอบครัวชนชั้นสูงที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา แม้จะเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่มีความพร้อมทางการเงิน แต่เธอก็ประสบกับความกดดัน และความคาดหวังอันสูงจากครอบครัว เธอเล่าในภายหลังว่าเธอรู้สึกถูกบังคับ ให้ปฏิบัติตามบทบาทที่สังคมชั้นสูงคาดหวัง แทนที่จะได้พัฒนาตัวตนที่แท้จริงของเธอเอง การศึกษาคือเส้นทางที่ช่วยให้นุสบามได้พบกับอิสรภาพทางความคิด เธอจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก และได้รับปริญญาเอกด้านปรัชญาคลาสสิกจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เธอท้าทายขนบของวงการปรัชญาคลาสสิกที่ถูกครอบงำโดยผู้ชาย ความสามารถอันโดดเด่นของเธอทำให้เธอได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และต่อมาที่มหาวิทยาลัยชิคาโก เธอเป็นผู้หญิงเพียงไม่กี่คนที่ได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์ในสาขาปรัชญาในยุคนั้น สิ่งที่ทำให้นุสบามแตกต่างจากนักปรัชญาร่วมสมัยคนอื่น ๆ คือความมุ่งมั่นที่จะเชื่อมโยงความคิดเชิงปรัชญา เข้ากับประเด็นที่มีผลกระทบต่อชีวิตจริงของผู้คน เธอปฏิเสธที่จะให้ปรัชญาเป็นเพียงการถกเถียงทางทฤษฎี ที่ไม่เกี่ยวข้องกับความเป็นจริง ในหนังสือเรื่อง Creating Capability เธอพัฒนาทฤษฎี ความสามารถเพื่อเสนอแนวทางใหม่ในการมองการพัฒนามนุษย์ และความยุติธรรมทางสังคม งานสำคัญอีกชิ้นของนุสบาม คือหนังสือ Upheaval of Thought: The Intelligence of Emotion ที่เธอวิเคราะห์ความสำคัญของอารมณ์ในชีวิต ทางจริยธรรมและการเมือง เธอโต้แย้งว่าอารมณ์ไม่ใช่สิ่งที่ไร้เหตุผล หรือต่ำต้อยกว่าเหตุผล แต่เป็นรูปแบบของความเข้าใจที่มีคุณค่า และมีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจด้านจริยธรรม นุสบามยังทำงานอย่างแข็งขันในประเด็นสิทธิสตรี ความเท่าเทียมทางเพศ และการศึกษาเพื่อมนุษยธรรม ในหนังสือ Not for Profit: Why Democracy Needs the Humanities เธอแสดงความกังวลเกี่ยวกับการลดความสำคัญของวิชามนุษยศาสตร์ในระบบการศึกษาทั่วโลก โดยชี้ให้เห็นว่าวิชาเหล่านี้มีความสำคัญในการพัฒนาพลเมืองที่มีความเห็นอกเห็นใจ และสามารถคิดวิเคราะห์ได้ บทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้จากชีวิตของมาธานุสบาม 1. ความคิดทางปรัชญาไม่ควรอยู่แต่ในหอคอยงาช้าง แต่ควรเชื่อมโยงกับการปฏิบัติและการเปลี่ยนแปลงในโลกจริง 2. ความเห็นอกเห็นใจและจินตนาการเชิงจริยธรรม มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าการคิดเชิงเหตุผล 3. การศึกษาแบบสหวิทยาการ มีคุณค่ามากกว่าความเชี่ยวชาญแบบแคบๆ นุสบามผสมผสานความรู้จากหลากหลายสาขา เช่นปรัชญา กฎหมาย เศรษฐศาสตร์ และวรรณกรรม เพื่อสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งและรอบด้าน 4. การท้าทายขนบและความเชื่อที่ฝังรากลึก เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับความก้าวหน้าทางปัญญาและสังคม ในยุคที่สังคมมักแบ่งเป็นฝักฝ่าย และขาดการรับฟังอย่างแท้จริง ข้อความของนุสบามเกี่ยวกับการพัฒนาความเห็นอกเห็นใจ และความเข้าใจข้ามวัฒนธรรม ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้น เธอเป็นแบบอย่างของการใช้ความสามารถทางปัญญา เพื่อสร้างโลกที่มีความยุติธรรม และมีมนุษยธรรมมากขึ้นสำหรับทุกคน